เข้ามาเก็บปาล์มนะครับทวนช่วงเช้าแทง ทิ้งไว้ อ่า ใส่รถกระบะ กระบะ ตอนนี้เรียงได้สัก คันนี้สองตันได้ครับ เรียงสวยๆล้นๆ ร่องปาล์มสามารถรถสามารถ ขับได้ตลอด ทุกร่อง แปดเมตร สวนที่เกิน สิบไร่เนี่ยก็จะทำ เก้าคูณเก้าหรือว่าสิบคูณสิบครับ เพื่อไม่ให้ ใบมันจะสานกันไม่ให้ใบสานกัน นี่ปลายทุบมาด้วย ใบสานกันจะไม่ ไม่ไม่ดีครับต่อการ ต่อการเจริญเติบโตของมัน เนี่ยครับ สบายสบาย ใส่ปุ๋ยครับ ไปจัดเรียงใหม่ ไปเรื่อยๆ อันนี้แปดคูณแปด สองร้อยห้าสองร้อยกว่าต้นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบกว่า ต้นนะครับทั้งหมด จะเป็นที่ลุ่มอยู่สัก เกือบไร่อะเป็นที่ลุ่มอยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ย มันแซมขึ้นมาแล้ว นะครับแซมขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนช่วงหน้าฝนกำลังแตก ลายตะลายใหม่ อันนี้กากปุ๋ย กากปุ๋ย เนี่ยตัวนี้ออกใหม่ออกใหม่ ได้ผลออกใหม่ น่าจะอีกสักหนึ่งเดือนนะครับตรงนี้ น่าจะแทงได้ ครับ ออกคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ เกินเดี๋ยวเกินห้านาที เดี๋ยวเทปหน้าจะ บอกวิธีการตัด ปาล์มที่สูงนะครับ ขอบคุณนะครับ ติดต่อ ซื้อปุ๋ย LUCKY อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับเบอร์ ขอบคุณครับ